สวัสดีครับลูกค้าทุกๆท่านครับผมวันนี้ผมอัศวินฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม จากศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ครับผมนะ ก็มารายงานสดนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสาม วันนี้เราก็มารายงานความเคลื่อนไหวของศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ให้ลูกค้ารับชมครับผม ตรงนี้เป็นเครื่องที่เราจำหน่ายอยู่ครับผมนะแมสซี่หนึ่งสองสี่แมสซี่สองสองสี่ครับ เนี่ยผมเป็นเป็นเป็นเครื่องที่ทางศูนย์เราจำหน่ายอยู่เป็นเครื่องนอกนำเข้าทุกตัวครับผมนะ เนี่ยผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อเลือกใช้เครื่องอัดฟางจากทาง ศูนย์เราไปบ้างแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับผมนะขอบคุณ นะครับผมที่เลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากเราไป ตรงนั้นเป็นโซนแมสซี่ครับผมตรงนี้เป็นเป็นโซนจอห์นเดียครับผมนะ นี่ผมจอห์นเดีย จอห์นเดีย นี่ผมเป็น รายงานสดของวันที่ เก้านะครับผมนะพฤศจิกายนสองห้าหกสาม ผมอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ครับผมมาความเคลื่อนไหวของทางร้านให้ ลูกค้าทุกคนได้รับชมผมนี่เป็นเครื่องที่เราจำหน่ายอยู่ วันนี้ก็มีส่งนะครับ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่ จำนวน อ่าสามเครื่องนะครับมีบุรีรัมย์มีศรีสะเกษแล้วก็ มีสังขะสุรินทร์นะครับผมนะ เนี่ยผมนี่เป็นเป็นภาพที่ผม รายงานสดครับผมนะ นี่เป็นเครื่องอัดฟาง ครับผมนะก็ ศูนย์จำหน่ายของเรามีสองสาขาด้วยกันนะผมสาขา ใหญ่นะครับสาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่บ้านอาคตอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผมนะ สาขาสองตั้งที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมนะ ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผม เบอร์โทรติดต่อครับผมนะก็มีเบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามผมนะก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้ทั้งสองเบอร์ครับผมนะ ลูกค้าสนใจเครื่องรุ่นไหนนะผมราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเป็นเครื่องที่เราจำหน่ายอยู่ตรงนี้เป็น โซนที่จองแล้วผมนะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ มั่นใจเราเราเลือกซื้อเครื่องฟางกับทางร้านเรา ตัวนี้เป็น เอ็ม เอฟ สองสองสี่ ตัวท็อปของทางร้านครับผมนะ ตัวนี้ราคาจะแรงหน่อยครับผมนะ นี่ครับผม ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านเลยครับผมนะ ติดจองครับผม ตัวนี้ไปอ่าโคราชครับผมนะ ตอนเดียสามสี่สอง นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังครับผมนะ เป็นเครื่องที่ยังไม่ได้ขายนะครับผมนะเป็น ตัวนี้คือ รอลูกค้ามาเป็นจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่ครับผมนะมีอินเตอร์สี่สี่ศูนย์มี นิวฮอลแลนด์มีแมสซี่ครับผมนะ เป็นเครื่องที่จำหน่ายอยู่ผมนี่เป็นบรรยากาศ ด้านหลังร้านครับนะ ก็ใครที่ ปีนี้ครับผมนะที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมนะ แล้วมีรถแทรกเตอร์จอดอยู่ว่างๆนะครับผมอยากหารายได้เสริม ซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องอัดฟางไปใช้งานสักหนึ่งตัวก็ ลองเข้ามารับชมดูแล้วผมนะสาขาหนึ่งนะครับสาขาใหญ่ที่ที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็คืออยู่ที่ บ้านอาคตนะครับผมตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผมนะ ส่วนสาขาสองก็คือตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะผม ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะผมนะก็คืออยู่ ติดถนนหลักสายหนึ่งสองนะครับผมเส้นขอนแก่นยางตลาดครับผมนะ ก็ถ้ามาจากขอนแก่นก็อยู่ห่างจากอ่ายางตลาดห้ากิโลครับผมนะ ก็ถ้าถ้ามาจาก กาฬสินธุ์นะผมนะ พอถึงสี่แยก ไฟแดงยางตลาดให้เลี้ยวขวาไปห้ากิโลผมร้านอยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มเอสโซนะครับผมนะบ้านไทยเจริญนะผมนะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องที่รอจำหน่ายอยู่ครับผมนะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังครับผมนี่เป็น อ่าเป็นศูนย์เช็คเครื่องของเราด้านหลังครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับผม นี่ครับผม นี่เป็นเครื่องที่รอลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่ครับผมนะที่ยังไม่ได้ขายครับผมนะ มีให้เลือกทุกรุ่นครับผม นี่ตัวท็อปของเราครับผม เอ็ม เอฟ สองสองสี่ครับผม ผมสนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับมีเริ่มต้นตั้งแต่แสนหกหมื่นห้าครับผมนะ ก็ลองเข้าติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผม หรือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม นี่ผมเป็นบรรยากาศด้านหลังครับผมนะ เมื่อกี้เราให้ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนะครับที่มั่นใจ เลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากทางศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ของเราผม การทำสีของเราเนี่ย จะไม่ใช้การขัดนะครับผมนะคือ เราจะใช้การยิงทรายนะครับผมนะลอกสีทิ้งแบบนี้เลยครับผมนะ เพื่อสีจะได้ติดทนนานนะครับผมนะ เข้าไปกันแบบสวยๆเนียนๆเลยครับผม ครับผมนี่เป็นอุปกรณ์ยิงทรายครับผม ที่เราใช้ในการทำสีนะครับผมนะ ส่วนในโซนนี้เป็นเป็นเครื่องที่ เข้าเช็คเพื่อเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าครับผม ก็ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับไว้ใช้งานในปีนี้ อยู่ใกล้ศูนย์ไหนก็เข้ารับชมที่นั่นได้เลยครับผมนะสาขาใหญ่ บ้านอาคตตำบลบุแกงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะ สาขาสองแยกบ้านไทยเจริญนะครับตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไหล่งานเชือกมัดฟางก็สามารถเข้า รับชมได้ทั้งสองสาขานะครับผม ก็นี่ครับผมนี่เป็น ศูนย์ทำสีของเราครับผมนะ นี่ครับผมนี่ลองสีจริงนะครับผม นี่ครับนี่ผมเดินมา ชนอีกฝั่งหนึ่งของทางร้านนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ ก็ลองติดต่อสอบถามกันมาดูได้นะผมผม อัศวินฟางทองยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะผม เครื่องอัดฟางของเราเป็นเครื่องอัดฟางที่ ซื้อขายกันแบบเช็คพร้อมใช้ทุกตัวครับผมนะมีการทดลอง ฟางให้มีการสอนการใช้งานต่อรถแทรกเตอร์มีการนั่งขับ อสอน การเทคนิคการเข้าฟางหนาฟางบาง ครับผมนะไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นนะครับผมนะ สำหรับลูกค้าที่มีคูโบต้ารถไถคูโบต้ายันมารถไถใหญ่ ที่มีแรงม้าตั้งแต่สามสิบสี่แรงม้าขึ้นไปนะครับผมนะ สามารถใช้ได้ทุกตัวครับผม แมสซี่เดิมๆนอกครับผม นี่เป็นแมสซี่สามครับผมนะ จอห์นเดียร์สามสามหกจอห์นเดียร์สามสี่สอง ครับผมนะนี่วนๆมาหน้าร้านนะผม ทุ่งหญ้าเขียวขจีครับผมนะฟางเพิ่งเกี่ยว ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่ครับผมมาใช้งานปีนี้ก็ ถ้ามีความสนใจในอาชีพเสริม รถอัดฟางหลังเกี่ยวข้าวครับผมนะก็ลอง โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หรือเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับผมนะ ก็ตรงนี้เป็นโซนของแมสซี่ครับผมนะ นี่ครับผม สนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ ลองโทรมาสอบถามกันดูได้เลยครับผมนะ ก็วันนี้ผมอัศวินฟางทองครับผมนะรายงานสด วันที่เก้าพฤศจิกายนปีพศสองห้าหกสามนะครับผมนะก็ขอ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มั่นใจเลือกซื้อเครื่องอัดฟาง จากศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไร งานบริการช่าง service งานเชือกมัดฟางก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ